วันนี้นะคะโยจะพาทุกคนมาที่ม่านฟ้าฮิลล์ค่ะที่พักสุดเลิศและบรรยากาศสุดชิคบนภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะก็วันนี้นะคะหลังจากที่ได้ไปเที่ยวมาหลายดอยแน่นอนค่ะก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะภูชี้ฟ้านะคะสถานที่พักที่นี่นะคะบอกเลยว่า private อย่างสุดๆนะคะที่พักนะคะมีเพียงไม่กี่ห้องเท่านั้นค่ะและที่สำคัญนะคะอากาศช่วงนี้อากาศกำลังเย็นเลยนะคะที่พักบริเวณนี้นะคะมีเอาไว้สำหรับผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ที่แขนขาไม่ค่อยดีนะคะหรือน้ำหนักเกินอุ้ยไม่เป็นไรค่ะโยนน้ำหนักเกินโยก็สามารถเดินขึ้นไปพักข้างบนได้แต่ว่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่พาคุณพ่อคุณแม่มานะคะก็พักได้ค่ะ อากาศในวันนั้นนะคะที่ไปพักบอกเลยว่าอุณหภูมิหาอย่าอิจฉานะคะตอนเช้านะคะ อากาศทั้งหมด แปด องศาเซลเซียสค่ะอันนี้ให้ดูชั้นบนนะคะข้างบนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบลอฟต์ค่ะ ครั้งนี้นะคะก็มากับน้องชายนะคะซึ่งอันนี้นี่ก็คือว่าดอกพญาเสือโคร่งค่ะกำลังบานเลยค่ะ โอ้ยสวยไม่ต้องไปไหนเลยนะคะญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่ต้องไปไปที่นี่แหละค่ะนี่นะคะทางเดินซึ่งให้ดูนะคะว่าก็ค่อนข้างที่จะชันหน่อยนะคะนี่ก็ดอกพญาเสือโคร่งค่ะซากุระชัดๆสวยมาก มากค่ะ นี่ก็บรรยากาศวิวนะคะที่เห็นจากที่พักนะคะคือตรงที่เราพักนี่นะคะจะเป็นในส่วนที่ไม่ต้องมาโดนรับลมเต็มๆนะคะซึ่งแต่ว่าวิวก็ยังคงสวยเหมือนเดิมค่ะที่นี่นะคะ
เหมาะ
อาหารเย็นของเราในวันนี้นะคะก็จะมีอาหารพื้นบ้านมีปลาทอดนะคะ
ฝรั่งคุยด้วยไม่คุย
ไข่เจียวนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะหมูกระทะนะคะ
ด้วยเมื่อกี้
โดยเรามีนะคะน้องขิงคนสวยนะคะทำงานที่โมค่านะคะเป็นคนมาปิ้งให้เราไม่ใช่ค่ะเสื้อโมค่าค่ะนะคะ <laughs> แล้วก็คุณยิมมี่นะคะนี่แบบน่ารักมากๆขับรถให้เรายังไม่พอมาปิ้งให้เราอีกต่างหากนะคะ และแน่นอนนะคะน้องชายสุดที่รักค่ะ
อ่าข้าวเยอะไหมครับพี่เดี๋ยวตักไว้ให้ก่อนเลยครับ
นี่นะคะน้องบอมค่ะ
ได้นะครับ
อร่อยแค่ไหนเดี๋ยวจะต้องลองทานค่ะ นอกจากเมนูหมูกระทะนะคะก็ยังมีไข่เจียวหมูสับค่ะแล้วก็ผัดผักแสนอร่อยค่ะ รวมถึงนี่เลยค่ะต้มยำกระดูกหมูต้มแซ่บแซ่บแซ่บค่ะกับบรรยากาศที่สวยสวยบริเวณที่นั่งทานข้าวนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูในห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ โอ้โห ห้องนี้นะคะ บอกเลยว่านอนสบายสบายค่ะ จะนอนสองคนจะนอนหนึ่งคนหรือไม่จะนอนกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ก็ขอที่นอนเสริมเขาได้ค่ะ ต้องบอกว่าเครื่องอำนวยความสะดวกมีครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นนะคะ ก็มีนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านทีเดียวเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นจุดมองนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวสวยมากหน้าห้องพักค่ะค่ะ ก็หลังจากที่ได้พักที่ม่านฟ้าฮิลล์นะคะ เอ่อ ที่ภูชี้ฟ้านะคะ หนึ่งคืน บอกว่าเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ห้องพักดี อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็เจ้าของน่ารักมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ วิวสวยสวยค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องเดินทางอีกแล้วค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยก็หาใครที่มาที่ภูชี้ฟ้านะคะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำค่ะ ดูเลย สวยแค่ไหน นี่ค่ะ ว้าว นี่นะคะนี่ม่านฟ้าฮิลนะคะ นี่เลย นี่ก็คือที่พักของโย ดี